สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนเนาะมืดหรือเปล่านะคะ วันนี้นะในคลิปนี้จะมีแนวทางส่งท้ายเอามาฝาก ถ้าใครนะคะอยากเอาไปเสี่ยงโชคก็เอาไปเสี่ยงกันดูนะคะ ซึ่งในวันนี้เองนะคะ แนวทางนะคะจะเป็นเลขที่จะซื้อ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเลขตัวไหนที่ว่าจะลงไปแล้วมันอั้นเดี๋ยวจะตัดออกให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังชอบอยู่ก็หาซื้อลอตเตอรี่ได้สำหรับนะคะ FC ที่อยากได้มะขามกวนนะคะ ก็เดี๋ยว add ไลน์หรือโทรมานะคะที่เบอร์ 0658375812 นะคะอ่ะตามนี้นะคะ เพราะว่า FC บอกว่าจ๋าพูดเร็วนะ จดไม่ทันอ่ะ 0658375812 วันนี้นะคะ ในรอบวันนี้ว่าง 5 กิโลทักมานะคะ ว่าง 5 กิโลทักมานะ รอบเมื่อวานนี้หมดแล้วนะคะ วันนี้กำลังกวนเลยเพิ่งไปเกาะมะพร้าวมาเมื่อกี้นะคะ ก็กวนเสร็จนะคะ จะส่งรอบบ่ายนะคะ ส่งรอบบ่ายเนาะ สำหรับ FC นะคะที่อยากได้มะขามสุกแกะเปลือก มะขามสุกแกะเปลือกขายโลละ 200 นะคะ โลละ 200 FC บอกว่าทำไมแพงจังFC ฟังนะคะว่า ไม่ต้องมาเสี่ยงหนาวลานะคะ เป็นมะขามของปีนี้เนาะไม่ใช่มะขาม ข้ามปีหรืออะไรนะคะ เป็นมะขามปีนี้แต่ว่าเราแกะเปลือกเพราะว่าอะไร เพราะว่าคอนเทนไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะFC อ่ะเขา จะบอกว่าเป็น ไปซื้อที่อื่นมาแล้วเจอหนาวเจอราเยอะนะคะ แล้วคราวนี้จ๋าก็เลยแบบว่าเอาว่าความมั่นใจว่า ไม่เป็นหนาวลาที่เห็นเนื้อเลยนะคะ ก็คือแกะเปลือกออกนะคะ แพ็คใส่กล่องเลยนะคะ กล่องละ100ก็คือครึ่งกิโลถ้าเป็นกิโลก็2กล่องนะคะ2กล่องก็200ก็คือโลละ200 3โลส่งฟรี5โลนะคะ5โล 1,000 บาทส่งฟรีแถมอีกครึ่งกิโลหรือ1กล่องนะคะ อันนี้นะคะเป็นโปรด้วยนะคะ FC ที่อยากได้ก็ทักมามะขามกวนนะคะ โลละ259 บาทส่งฟรี2กิโล500ส่งฟรีอ่ะแล้วก็5กิโล1,000 บาทแถมกระปุกเล็ก1กระปุกนะคะส่งฟรีเหมือนกันเดี๋ยวมาดูนะคะแนวทางแรกกันนะคะในวันนี้ ก็คือชุดมีตังเปิดเทอมให้ลูกนะคะอันนี้เขาลงไว้คือปกติจะเป็น ชุด ช่วยเหลือคนจนนะคะแต่ว่าอันนี้นะคะชุดนี้นะเปิดมีตังเปิดเทอมให้ลูกแต่ว่านะคะแต่ว่าชุด2ตัวเนี้ยตัวนี้อั้นนะคะตัวนี้อั้นอ่ะ03อั้น08อั้นอันนี้แจ้งเลยนะคะเดี๋ยวจะ ขีดไว้ให้ว่ามันเป็นตัวอั้นนะ อ่ะ05อั้น03อั้น08อั้นนะที่ไม่อั้นก็คือ04 09แล้วก็02นะคะอันนี้แจ้งไว้นะคะชุดนี้มีตังเปิดเทอมให้ลูกเนาะ ต่อมา มาดูเลขชุดต่อมาคิดว่ามั่นใจเลยทุ่มเต็มที่ซื้อตามได้นะคะก็ FC ซื้อตามจ๋าได้นะคะงวดวันที่2พฤษภา3ตัวนะคะจะเป็น658กับ842 2หางนะคะ658กับ842นะคะก็คือ658เป็นเลขคุณต้อม842เป็นเลขฝันนะคะฝันเน้นๆเลย 2-3 คืนติดเลยนะคะเป็นเลขตัวเดียวจ๋าก็ทุ่มเต็มที่ไปแล้วนะคะก็รอลุ้นนะรอลุ้นนะคะอันนี้นะคะ658กับ842ต่อมาชุด2ตัว ชุด2ตัวเอาไปลุ้นนะคะใครที่พลาดคลิปนี้เนาะถ้าหากว่าเลขเข้ามานะคะโอ้เสียใจแน่เลยนะคะถ้าพลาดคลิปนี้เนาะชุด2ตัว เลขชุด2ตัวเนี้ยมาดูนะคะจะมี4224ก็คือเลขชุดเดียว6556นะเป็นคู่โต๊ะนะจะลงให้8558นะคะกับ68แต่ไม่ได้เขียนคู่โต๊ะเนาะ6886นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะวงให้ก่อน ชุดที่จ๋าวงไม่ใช่เน้นนะคะเป็นอั้นนะคะเขียนก่อนเพราะว่าบางที FC จะบอกว่าเน้นไม่ใช่นะคะเป็นชุดอั้นนะคะ5885แต่ความจริงอ่ะ ทั้งหมดเนี้ยไม่อั้นนะคะแต่อั้นแค่5885นะเลขที่จ๋าลงให้ชุด3ตัวนี้ก็ไม่อั้นนะคะเดี๋ยวยังไง FC นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนะให้ FC คนอื่นๆนะคะได้เห็นแล้วก็เอาไว้ถูกหวยไปด้วยกันสำหรับวันนี้จ๋าต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืม FC ที่อยากได้มะขามกวนมะขามสุกแกะเปลือกนะคะแอดไลน์หรือโทรมาได้นะคะที่เบอร์ 0658375812 นะคะ 0658375812 ช่วงนี้นะจ๋าภารกิจเยอะมากเลยนะคะตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนตอนเย็นเลยตอนกลางคืนเลยนะคะตั้งแต่ลืมตาตื่นไม่ได้หยุดเลยนะคะก็คือเช้ามาก็ต้องทำงานสวนผักใช่ไหม รดน้ำอะไรเสร็จแล้วจ๋าก็ต้อง มาทำมะขามกวนนะคะมาแพ็คของส่งให้ทุกลูกค้าทั้ง FC ทุกคนนะคะแล้วก็ตกเย็นก็ต้องไปเก็บยานะเก็บใบยาสูบอะนะคะกว่าจะได้กลับบ้านนะกว่าจะได้นอนก็โอ้ 2-3 ทุ่มเลยนะคะตอนนี้ก็ มันต้องแบบว่าเร่งตัวนะคะดีดตัวหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไง FC นะคะที่อยากพูดคุยก็แอดไลน์มาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ